หญิงนะคะชนะเลิศได้แก่ทีม สาวบ้านโพนค่ะจากบ้านโพนปะโหล เพราะฉะนั้น
โอ้เก่งมากเก่งมาก
อันดับที่ 2จึงได้แก่ทีมสาวแหล่บ้านนาค่ะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ยินดีกับทุกทีมด้วยนะคะทุกท่านเยี่ยมมาก
สุดยอดจริงๆ
ๆสุดยอดมากๆนะคะ ค่ะขอบพระคุณ ท่านจิรพรชัยมณีนะคะภริยาท่านวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครที่ให้เกียรติมอบ รางวัลสำหรับการแข่งขันเรือพายทีมหญิงนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเรียนเชิญนายขัตติยาชัยมณีนะคะวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะคะ ได้ มอบรางวัลให้กับขบวนแห่และ เรือไฟสวยงามกลางวันนะคะเรียนเชิญท่านค่ะ เอาเป็นเรือไฟสวยงามเอาเป็นขบวนแห่ก่อนดีกว่าขบวนแห่ก่อนนะคะ รางวัลขบวนแห่นะคะดิฉันจะประกาศตั้งแต่รางวัลที่4นะคะ รางวัลที่4ได้แก่
แดน
ตำบลนาตาล
ยินดีด้วยค่ะนาตาลส่งตัวแทนรับค่ะ
ส่งตัวแทนนะคะ
เชิญเลยนะคะ นาตาลอยู่ไหมเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากเชิญค่ะ
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเหลือ2รางวัลสุดท้ายเรามาลุ้นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นขบวนแห่นะคะ
มาแล้วค่ะนาตาล
อันนี้รางวัลที่ 4นะคะได้แก่ตำบลนาตาลค่ะต่อไปรางวัลที่3ได้แก
แดน่
ตำบล จันเพญ
ยินดีด้วยค่ะจันเพน
ยินดีด้วยนะคะ
ส่งตัวแทนท่านผอ.กองการศึกษานะคะเมื่อกี้
ตัวแทนตำบลจันเพญค่ะ
รับด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเหลือตำบลเต่างอยกับตำบลบึงทวายขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
เชิญตำบลเต่างอยกับตำบลบึงทวายค่ะเชิญบนเวทีแห่งนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
เชิญบนเวทีเลยนะคะ ทั้งสองตำบลเลยค่ะ มาแล้วนะคะมาครบแล้ว
มาแล้ว
ดิฉันจะประกาศรางวัลที่1ขบวนแห่นะคะรางวัลที่1ประเภทขบวนแห่ในงานประเพณีไหลเรือไฟอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ได้แก
ได้แก่
่
ตำบล
แต่
บึงทวาย
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะตำบลบึงทวายเพราะฉะนั้นรางวัลที่2จึงได้แก่ตำบลเต่างอยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ เต่างอยค่ะยินดีด้วยทั้งสองตำบล ค่ะ
แต่ว่าทุกขบวนก็คือสูสีกัน
สูสีสวยงามปีนี้ทำด้วยความยังไงล่ะความสามารถ
นะคะ ใช่แล้ว
เก่งทุกตำบลเลยค่ะทั้ง4 ตำบล
ต่อไปเรามาลุ้นประเภทเรือไฟสวยงามเรือไฟบกนะคะ
ค่ะเรือไฟบกค่ะ
ดิฉันก็จะประกาศรางวัลที่4ก่อนนะคะ